ครับต่อไปเชิญท่านอนุศักดิ์คงมาลัยครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ กระผม ได้เห็น รายงานการศึกษาเรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากด้านการผลิต และการค้าผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นและชุมชน ของคณะกรรมาธิการ การพาณิชย์และการอุตสาหกรรมวุฒิสภา ที่เขียนเอาไว้ใน รายงานหน้าชอชิงชอช้างและสอโซ่ที่สรุปออกมาชื่นชมมากครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่ได้กรุณาเรียบเรียงข้อเสนอออกมา อย่างสวยงาม แล้วเลยพลอยฝันไปครับว่าอยากจะเห็นข้อเสนอเหล่านี้นอกเหนือจากส่งไปยัง รัฐบาล แล้วก็ในระหว่างช่วงของการเปลี่ยนแปลงตรงนี้คงจะต้อง ขอความกรุณาท่านหัวหน้ารัฐบาลผ่านอย่างไปยังท่านประธานไปยังท่านหัวหน้ารัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรี ที่จะให้ได้เห็นว่า หน้าชอชิงชอช้างและซอโซ่นั้นเนี่ยจะทำให้เราพูดได้ว่าฉันชอบและซาบซึ้งชอชิงชอช้างและซอโซ่ สามหน้านี้ มีถ้อยคำที่สร้างสรรค์ มีคำพูดที่น่าสนใจ แล้วก็มีแนวทาง ที่บ่งชี้ให้เห็นถึงความสำคัญ ของบทบาทของเศรษฐกิจฐานราก โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการผลิตและการค้าผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นและชุมชน ซึ่งทุกวันนี้ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นและชุมชนเมื่อฝนลงมา มันก็เติบโต ให้ผลให้ดอก ให้ใบ ให้ต้น ที่สามารถจะนำไปเป็นทุนในการหล่อเลี้ยงชุมชนได้เป็นอย่างดี อยากเห็นข้อเสนอนี้ ผ่านไปยังกรอจังหวัดทุกจังหวัด ให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกรอจังหวัดโดยสมาชิกกรอกรรมการกรอโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางภาคเอกชน ได้มีส่วนร่วมในการระดมสมอง ในการที่จะ ระดมสรรพกำลัง แล้วก็เร่งนำไปสู่กลไกในการปฏิบัติ กลไกในการปฏิบัติที่เราจะคิดว่าทำไงจะให้ engine ตัวนี้ทำงานได้อย่างเต็มกำลัง แล้วเห็นปัญหาด้วยกัน เห็นอุณหภูมิที่กำลังสูงขึ้น เห็นความเดือดร้อนและเห็นความเจ็บปวด ที่เกิดขึ้น ในส่วนของพี่น้องประชาชนที่อยู่ฐานรากจริงๆดังนั้นประเด็นที่สำคัญนอกเหนือจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดแล้ว ผมยังเชื่อว่าเราจะสามารถทำให้หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับจังหวัดทุกท่าน เข้ามามีส่วนร่วมในการรับผิดชอบ ในการทำงาน เพื่อเป็นการลดเงื่อนปมที่เป็นปัญหาอุปสรรคแก่ผู้ประกอบการในทุกเงื่อนไข แก่ประชาชนในทุกเงื่อนไข ที่สุจริต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเงื่อนเวลาราชการ เรื่องของการจดทะเบียน การให้คำปรึกษา การแก้ไข และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลดใช้ดุลพินิจ ลงจากเดิมจากที่เคยเป็นมาและเป็นปัญหา ที่ทำให้ภาคเอกชนก็ดี ภาคชุมชนประชาชนก็ดี คร้านนักที่จะไปต่อล้อต่อเถียง แล้วก็หันกลับไปก้มหน้าก้มตาแก้ปัญหาด้วยตัวเอง เพราะทุกท่านเชื่อมั่น ผมเชื่อมั่นนะครับว่าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะให้ความสนใจและมีศรัทธามากพอที่จะมาร่วมกันในการฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานราก โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการผลิต ดังนั้นในทุกข้อนะครับที่ท่านได้เสนอมา ไม่ว่าจะเป็นการปรับแนวทางฟื้นฟูสู่การปฏิบัติเนี่ย อันนี้คือสำคัญครับ ที่ท่านวางแนว ห้าที นี่ก็ชัดเจน ต้องใหญ่พอ ต้องทันเวลา ต้องตรงเป้า ต้องตรวจสอบได้ และที่สำคัญก็คือต้องแก้ให้ปัญหาเฉพาะหน้าให้มัน ได้เรื่องทันที ตรงนี้คือสิ่งที่น่าจะเป็นภาพรวมของทุกข้อในต่อๆไป ในข้อถัดมาที่เป็นการพัฒนาศักยภาพและการผลิต ผมเชื่อมั่นว่าไม่ใช่เพียงแค่ ห้า ปี สิบ ปีที่ผ่านมา การพัฒนาศักยภาพศักยภาพคนและการผลิต ลงสู่ระดับชุมชนท้องถิ่นได้ทำกันมาโดยตลอด กองทุนชุมชนก็ดี กองทุนต่างๆที่ลงไปผ่านหน่วยราชการต่างๆก็ดี ล้วนแล้วแต่มีส่วนไปวางโครงร่างเอาไว้ แต่ทุกรอบปี โครงร่างเหล่านั้นจะฟื้นขึ้นมา เหมือนได้น้ำได้ฝนได้อะไรมา หลังจากงบประมาณหายไป คนเหล่านั้นก็ค่อยๆ ทรุดลงไปหายไป มีเติบโตขึ้นมาเพียงช่วง สามสี่ เดือน มีงบประมาณทำแล้วก็เลิกทันทำ หลังจากที่ส่วนราชการบอกว่าหมดงบแล้ว ดังนั้นการพัฒนาศักยภาพคนและการผลิต ผมเชื่อมั่นว่าวันนี้ คนและกระบวนการของการผลิตของพี่น้องประชาชน ในฐานราก นั้นมีอยู่น่าจะเข้มแข็งแข็งแรงเพียงพอบนโครงการเดิมๆที่ถูกทำกันมาตั้งแต่ผักอินทรีย์ตั้งแต่ในเรื่องของ อี เอ็ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างทำเรื่องของทรัพยากรการผลิตอื่นๆทั้งหมดนะครับ ดังนั้นขอเพียงแค่ว่าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องสร้างความเข้าใจและให้ความมั่นใจว่าเงินเหล่านั้นคือเงินของประชาชนไม่ใช่เงินของส่วนราชการที่จะไปใช้ตามโครงการในรูปแบบเดิมๆอีกต่อไป เรื่องที่สามครับส่งเสริมความเข้มแข็งเศรษฐกิจท้องถิ่นชุมชนอันนี้เห็นได้ชัดนะครับ จะเข้มแข็งมันก็ต้องเข้าถึงแหล่งทุน นะครับทุกท่านก็ทราบดีการเข้าถึงแหล่งทุนณปัจจุบันมีเงื่อนงำมากมายมีเงื่อนไขมากมายดังนั้น จะไปหนุนงบประมาณลงไปช่วยเสริมอย่างไรบางทีบางจุดก็ยังเป็นปัญหาที่จะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวและทำให้เอนจินเหล่านี้เครื่องยนต์เหล่านี้สามารถจะทำงานได้ อันที่สี่คือการจูงใจภาคเอกชนให้มีส่วนร่วม ตรงนี้แหละครับที่เรามีส่วนสำคัญในการช่วยกันสร้างองค์กรภาคเอกชนมาอย่างน้อย สามสิบหก ปีนั่นก็คือหอการค้าจังหวัด หรือว่า ยี่สิบ กว่าปีในส่วนของ สภาอุตสาหกรรมจังหวัดและน้องใหม่ล่าสุดก็จะเป็นสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ซึ่ง ล้วนแล้วแต่มีส่วนร่วมในการที่จะเข้ามามีบทบาทและให้ข้อคิดเห็นในระดับจังหวัดได้เป็นอย่างดี แต่กลไกของภาครัฐก็ใช้ประโยชน์จากกลไกเหล่านี้ไม่มากนักและใช้ไปในทางรูปแบบที่เป็นจารีตประเพณี รับบริจาคหรืออะไรทำนองนั้นมากกว่าที่จะมาร่วมสร้างกระบวนการไปด้วยกันดังนั้นหลังจากนี้ไปผมยังคาดหวังที่จะเห็นว่าแม้กระทั่งงบประมาณ สี่แสนล้านนั้นบางส่วนที่จะมุ่งหวังให้ลงไปสู่ภาคการผลิตในเศรษฐกิจชุมฐานรากจริงๆน่าจะผ่านกลไกเหล่านี้น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า ในส่วนของการยกระดับพืชเกษตรสู่ผลิตภัณฑ์สุขภาพอันนี้ต้องกราบเรียนว่าตรงเป้าครับ แล้วมีหลายเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสมุนไพรสมุนไพรอาหารเราสามารถรณรงค์เราสามารถหยิบยกขึ้นมา แล้วเป็นแนวทางโดยไม่จำเป็นจะต้องไปรองานวิจัยในมหาวิทยาลัยหรือศูนย์วิจัยใดๆเพราะ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่เป็นอาหารของเราในอาหารไทยประเภทต่างๆทุกท่านทราบดีอยู่แล้วแต่ประการสำคัญก็คือว่าพืชเกษตรเหล่านี้จะถูกหยิบจับมานำเสนออยู่ในตลาดท้องถิ่นซึ่งเป็นข้อหกที่ท่านได้กรุณาเสนอไว้ นั่นก็คือการกระตุ้นการค้าขายในชุมชน ดังที่ท่านสมาชิกวุฒิสภาท่านอาจารย์เสรีได้พูดไปนั่นก็คือตลาดชุมชน ถ้าวันนี้เราบอกว่า สภาองค์กรปกครอง สภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออบต.หรือเทศบาล ไปสำรวจและดูว่าในตำบลของเขานั้นมีตลาดท้องถิ่นอยู่กี่แห่งไม่ว่าจะเป็นตลาดเดิมในตลาดใหญ่หรือตลาดใหม่ในตลาดท้องถิ่นตลาดเปิดท้ายขายของตลาดถนนคนเดินอะไรก็แล้วแต่ทุกจุดมีอะไรที่จะเข้าไปสนับสนุนที่จะทำให้ คุณลุงคุณป้าคุณย่าคุณยายที่จะเก็บ ผักเก็บหญ้ามา <coughs> นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์และสามารถจะขายของได้โดยไม่ต้องใช้สตังค์ในการที่จะซื้อพื้นที่ในการไปขายของเพียงเท่านี้วันละห้าสิบบาทร้อยบาทผมก็ว่าน่าจะช่วยทำให้สามารถจะสร้างรายได้จากท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี ดังนั้นตัวอย่างแบบนี้ง่ายๆน่าจะสามารถทำได้ทันทีวันนี้พรุ่งนี้เพราะตลาดเหล่านี้มีอยู่แล้วขอความกรุณาอย่าให้ส่วนราชการไปตั้งตลาดใหม่ในที่ในที่ราชการหรือในพื้นที่ที่ไม่เคยมีการค้าขายมาก่อน พื้นที่ที่เขามีการค้าขายในมุมใดมุมหนึ่งของตำบลมุมใดมุมหนึ่งของหมู่บ้านเป็นเส้นทางการจราจรที่เขาเดินทางผ่านอยู่แล้วมันค้าขายได้อยู่แล้วเพียงแค่เปิดพื้นที่ให้กับผู้คนที่มีผลผลิตอยู่รอบบ้านของตัวเองเก็บเอามาและค้าขายได้ตรงนี้ก็จะสร้างรายได้ขึ้นมาแล้วจะเป็นตัวไปหนุนเสริม ระดับผลิตภัณฑ์ที่เหนือขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นอาหารท้องถิ่นหรือว่าการค้าขายอื่นๆที่จะต่อเนื่องแม้กระทั่งข้าวของที่ใช้ในบ้านนะครับเหลือใช้พลาสติกหรือโน่นนี่นั่นเขาก็สามารถเอาของเก่าไปนั่งขายเพื่อเอาเงินกลับมาหมุนเวียนได้ สุดท้ายครับก็คือการพัฒนาฐานข้อมูล นั่นก็คือทำอย่างไรที่จะกรุณาลดความชุลมุนของหน่วยงานที่ต่างคนต่างก็ไปหาข้อมูลแล้วก็คิดว่าข้อมูลนี้เป็นของตัวเองแต่ไม่สามารถจะนำมา ทำสู่หลักการนั่นก็คือเรื่องของ Big Data ได้อย่างเท่าที่ควร แล้วนี่ก็คือสิ่งที่พอเราจะพูดว่า Big Data ก็ต้องไปทำโปรเจกต์ใหญ่ๆเขียนงบประมาณกี่ร้อยล้านกี่พันล้านเพื่อมาสร้าง Big Data แต่แท้ที่จริง Big Data คือการเอาข้อมูลที่มีอยู่ในพื้นที่ในระดับท้องถิ่นในชุมชนนั้นน่ะมาผสมผสานประสานกันเพียงเท่านี้ผมเชื่อมั่นว่า Pain Point หรือว่าจุดที่เป็นปัญหาหลักของพี่น้องประชาชนจะได้รับการเยียวยาได้เป็นอย่างดีดังนั้นต้องขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมาธิการอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้กรุณาศึกษาและวางแนวทางตรงนี้ที่ดีเอาไว้ผมยังหวังนะครับว่าหลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปถ้าทางรัฐบาลโดยท่านหัวหน้ารัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีหรือท่านรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องที่ยัง ยังปฏิบัติหน้าที่ในส่วนเหล่านี้อยู่ถ้าสามารถนำเอาเรื่องเหล่านี้ไปขับเคลื่อนผ่านส่วนราชการระดับจังหวัดส่วนราชการระดับท้องถิ่นนะครับก็จะช่วยทำให้เศรษฐกิจฐานรากได้ผล เศรษฐกิจชุมชนจะหนุนเสริมเศรษฐกิจภูมิภาคก็จะต่อเติมและเศรษฐกิจชาติก็จะฟื้นตัวและมั่นคงขอบพระคุณครับ
ครับ